ก่อนจะไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อน แต่ที่ตั้งค่านะครับ มาที่แถบการจัดการ กดปรับแต่งนะครับ ย้ายปุ่มนี้ ไปไว้ที่อื่นนะครับ ไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เราเนาะ อย่าเอาไว้บริเวณนี้นะครับ คือบางทีอ่ะเราเล่นอยู่ มืออาจจะไปโดนนะครับ แล้วเราไปนั่งโดนผีฆ่าอะไรแบบนี้ แต่ที่นี้นะครับ เราจะไปไวนิดนึงเนาะ ใครที่เล่นกับเพื่อนเนี่ย ให้แยกกันหาเลยนะครับ ฟิวสี่ตัว แผ่นหินนะครับ กลมๆสี่แผ่น ลำดับแผ่นหินนะครับ สี่ลำดับ รหัสสีนะครับ ของตู้ไฟ แล้วก็กุญแจนะครับ ดอกเล็กๆแบบนี้ เวลาเราไปไวๆแบบนี้ พยายามสังเกต วงกลมสีขาวๆนะครับ คล้ายๆตรงกลางหน้าจอแต่ว่ามันจะใหญ่กว่านิดนึง เราจะใช้สองวิธีในการเล่นนะครับ วิธีแรกคือเข้าห้องไหนหาให้ทั่วนะครับ หาให้ละเอียดแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะไม่เห็นใช่ไหม พอเราเข้าไปใกล้นะครับ พยายามสังเกตดีๆ หาให้ละเอียดนะครับ จนแน่ใจว่ามันไม่มีออกมาไม่ต้องปิดประตู อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววิธีที่สองเนี่ย รอผีล่าก่อน เดี๋ยวพอผ่านไปสักห้านาทีเนี่ย เดี๋ยวมันจะล่านะครับ ถ้าเล่นหลายคนเนาะ มันจะไวนะครับ ช่วยกันหา แต่นี้เล่นคนเดียว มันจะช้านิดนึง นี่คือรหัสสีนะครับ แดงสาม ที่เหลือเขียว ถ้าใครว่างๆนะครับ หยิบไข่ตรงนี้มา เอามาชนกับไม้กั้นนะครับ ห้องนี้ไม่มีของนะ ไม่ต้องหานะครับ แต่ว่ามันเป็น Easter Egg ผีตัวเดิมนะครับของแผนที่โรงเรียน เดี๋ยวเราจะใช้วิธีที่สองในการเล่นนะครับ มันใกล้จะออกล่าแล้วล่ะ ก็คือ เข้าห้องไหนนะครับ ให้เราปิดประตู ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เพราะผีตัวเนี้ยนะครับ เราส่องไฟใส่มันอ่ะ มันขยับไม่ได้ แต่ถ้าเราหันหลังให้อ่ะ มันมาฆ่าเรานะครับ ลำดับ สาม คือนก ตอนนี้ผีล่าแล้วนะครับ แต่ว่ามันไปล่าอีกตัวหนึ่ง ข้างบนนะครับ ห้องสมุดเรายังไม่ได้ไป ตอนนี้ผีอยู่กับอีกตัวเนาะ มันก็เลยทำให้ผมเล่นง่ายนะครับ ครบ รหัสคือแดงสาม ที่เหลือเขียวใช่ไหม จากนั้นนะครับ เราเอาแผ่นหินไปใส่ตามลำดับ อันนี้ม้า กับนกนะครับใช่ไหม นกคือสามนะครับม้าคือสี่ ม้าสี่ สามเหลี่ยมล่ะ สามเหลี่ยมน่าจะคือหนึ่ง ตอนเล่นเมื่อกี้นะครับผีมันไปล่าอีกตัวหนึ่งเนาะก็เลยไม่ได้ทำวิธีการหนีผีนะครับ เราจะเปิดประตูทิ้งไว้ก่อนเหมือนกับตอนที่เราเล่นนะครับ เราหาห้องไหนใช่ไหมเราก็เปิดประตูทิ้งไว้ ต่อไปเนี่ยเราจะสมมุติว่าใช้วิธีที่สองในการเล่นนะครับก็คือ ผีมันล่าแล้วล่ะ เราเปิดนะครับห้องไหนให้รีบปิดประตู นี่คือตอนผีล่าเนาะ เดี๋ยวเรารอผีมานะครับ ตอนผียังไม่ล่าเนี่ยเราโผล่พรวดออกไปแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราเข้าห้องเราก็ แต่เดี๋ยวตอนผีมันล่าเนี่ย เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เสียงนี้คือผีล่าแล้วนะครับ เมื่อกี้เรา พวดเข้าพวดออกใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ เราจะพวดแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับ ให้เราอยู่ในจุดที่สามารถเปิดประตูได้ แบบนี้นะครับที่มันขึ้นรูปมือจากนั้นกดที่ไฟฉาย เพื่อชาร์จแบตให้เต็มนะครับแล้วกดเปิด ผีตัวนี้นะถ้าเราส่องไฟที่มันเนี่ยมันจะขยับไม่ได้นะครับแต่มันจะมีจังหวะไฟดับนะครับแล้วก็ไฟฉายมันจะพังอันนั้นแหละ มันจะขยับมานะครับวิธีการล่อก็คือแตะที่ไฟฉาย อย่าอยู่ใกล้มันนะครับ ให้รักษาระยะเนาะ เนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันขยับมาข้างหน้านะครับถ้าเราอยู่ใกล้มันจะฆ่าเราได้ แล้วก็ส่องไฟที่มันนะครับเราจะถอยหลังเล่นนะเวลาเจอผีนะครับ แล้วก็ล็อกขังมันไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ ไปหาห้องอื่นต่อ สมมติผมจะวิ่งมาหาห้องไหนดี หาห้องนี้นะครับ แล้วก็ปิดประตูเหมือนเดิม มันจะมีเวลาประมาณ ยี่สิบ นะครับ ถึง สามสิบ วิ ผีมันจะเปิดประตูได้นะ แต่บางห้องอ่ะ แต่บางห้องอ่ะ มันจะเปิดได้เลยนะครับ อันนี้ต้องระวัง ทำเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในระยะ แล้วกดเปิด นี่ มันมาละ ล่อมันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แต่ห้องไหนที่มันแคบอ่ะ เราจะล่อไม่ได้นะ ตายนะครับ อย่างจังหวะแบบเนี้ย น่ากลัว ไฟจะดับ แล้วก็ล็อกขังมันไว้นะครับ ถ้าเราล่อมันขังในห้องไม่ได้นะครับ เราจะล่อมันออกข้างนอก มันจะมีประตูสามประตูนะ ทางออกนะครับ ประตูทางนู้นนะครับ ประตูด้านหลังเราแล้วก็ประตูใหญ่ เดี๋ยวรอมันมาก่อนถ้าเราเล่นบ่อยๆนะ เราจะจำทางได้นะครับ อย่างประตูนี้นะ เราก็ล่อมันมาแบบนี้ ถอยหลังเล่นนะ เวลาเจอมัน ล่อมันออกมาถอยหลังขึ้นบันไดนะครับ แล้วก็ปิด แบบนี้ แล้วก็วิ่งไปหาห้องอื่นต่อ อันนี้ก็คือวิธีการหนีผีนะครับ